คือคือ
จดหมายสามสองจากก่อนเนี่ยครับอาจารย์ยอดเพิ่นขอมา
ได้ครับเดี๋ยวครับอัดเพลงได้แล้วนะจัดให้ครับ
เออ เอาละปากเพิ่นเราได้เนี่ยครับ
และเดือนสิบเอ็ดหัวลมตอง
คนน้องซ้ายจากบุรีรัมย์บุรีน่ะ
ตอนนี้ผมกำลังบันทึก
เดือนสิบสอง
รอฟัง
เทปครับ
หัวลมยาว ก่อนที่หมดลมหนาวจิตใจได้
รอฟังบอกเพิ่นแม่เดี๋ยวสิร้องให้มา
เดี๋ยวจะลองให้ครับ
แผ่พายเธอฝันลายได้นั่งมอง
ทวนเนื้อข้าวเดียวครับ
เดือนสามฟ้าเริ่มห้อง เดือนสี่ทวีคูณ บุญเอ้ยบุญคนทุกข์สิ่งที่หวัง มันพังแล้ว
อันนี้เป็น
จวบ
พี่เบิ้มประจักษ์สุรินทร์นะครับ
จะจะ
พี่เบิ้มพลาญชัยนะครับ ผมอยู่หน้าจอครับ
กล้องเจ้าคือชัดดีไอโฟน
มองท้องฟ้าดูเป็นสีคราม
อายโฟน
เนี่ยมากหลายจังวะ
นกน้อยบินคู่ทลาคืนคอน บินเป็นคู่กลับหลังนอน สุดก็ทอนยืนทอดสายตา นกปากกูก็ยังห้องเสียงดัง กาผากหังก็ยังห้องเสียงก้อง อายอ่อนลืมน้อง ไปเลยเลยตั้งแต่บ้านเพิ่นซาอย่าเจ้าไม่หนาวบ้านมายังไม่วิวาแต่ก็มันแล้วเอ่ยหัวลมเยยตั้งลมเยยตั้งแต่เดือนเมษาแล้วก็จอยมิดมีหัวลมเยยตั้งแต่เดือนเมษาแล้วก็จอยมิดมีน้องกับพี่นี่ความอุกกังเอาเลยเข้าสู่วงลืมแล้วไม่เอาแล้วเพลงนี้เพลงนี้ลืมแล้วลืมแล้วลืมคือเขาว่าว่ามันไปบ่ได้
ว่ามันเรียกเพลง
เนี่ยเพลงมันไปบ่ได้ไง
ลงนายกไปลงนายกคือเมียบอกกันลักษณะกันมาจังหั่น
เออเรียกเพลงลืมแล้วลืมแล้ว
ฮะ
บ่รอดอีกแล้วบ่รอดอีกแล้ว
บ่รอดอีกแล้วเอาเพลงไม่รอดไป
เอาเพลงไปเลยครับ
ลงนายกนี่เมียบอกบ่ต้องเป็นดอกนักร้อง
เอาเอาใครอยากเป็นนายกดูแต่ลองมึงเอา
เอาอยากเป็นนายก
เออๆเอาเพลงเจ้าของอาจารย์ลิ้นเพลงไหน
เอาจากไหนครับ เพลงเพลงอะไรไหน
แล้วเจ้าเลยเพราะเจ้าก็บอกเขาเลยเจ้าจะร้องไม่ได้
เอาเพลง
มันเป็นจังหวะเพลงหยังล่ะเพลง
ว่าว่าเบิ่งเลยครับ
เอา
ลองสุฟังก่อน
บอกเลย
เดี๋ยวลองขึ้นมาก่อนครับ อยากเป็นนักร้องก็พยายาม
ไอ
อืม
สูงขนาดนี้ร้องบ่ได้
เดี๋ยวสิหาจังหวะใส่ให้ดอก
ข่อยขอเป็นนายกข่อยขอเป็นนายก
ไม่เป็นจังหวะเพลง
ข่อยอยากเป็นนายกแม่นบ่
มันบอกบอกบอกก่อนบอกก่อน
บ่ได้แม่นบ่
บอกไปแต่ว่าบอกมันมันได้อยู่แต่ว่ามันบอกเข้ากับบรรยากาศห้องเฮ็ดงานตอนนี้
ว่าอยู่มันคือบ่ได้
บ่บ่เข้าแม่นบ่
เออเอาพวกลำเพลินลำแพนลำเดิน
เอาเฮ็ดเฮ็ดเอาน้ำไหม
เอา
อืม
นายกสมาคมกวนปูแห่งประเทศไทยก็ได้ตัว
มันเป็นเพลงตลกบกห้าไง
เอาเพลงเพลงวัดว่าซั่นลองมึงวะ
ฮะ
นายกไต้หู
เพลงวัดอะนะตามเมื่อกี้ได้บ่
บอบอบต้องเอามาเชียร์หรอกมันบอกว่าเพลง
บ่เข้าติ
อ่า
อยากเป็นนักร้องครับหาทางที่เป็นให้ได้บ่ ออกไปฟ้อนแล้วมันใจ
อะไรเด้เก่าๆ
ผู้
เฮ้ยว่าไงต้องมีบ่
เด้
ผู้ยา
เนี่ย
ฮะ
เด้พัทยา
เป็นมาลำเป็นน้ำมาลำเตะ
กองแจ็คกองแจ็ค
พัทยามาท่านไหนจะเตือนบ่
พัทยาเก่าเลยดิ
อาจารย์เป็นกองแจ็คมาน่ะ
แล้วเตะขี้ดินแล้วเราสะดุดแล้วลืมเลยเนี่ยว่าหั่น
บ่เล่นเล่นจะเทื่อไปไอ้อินทุน
ฮะ
เราซ้อมอยู่พุ่นเราได้ดิเราซ้อมมาหั่นเราได้ดิ
เดี๋ยวเป็นไงคนยาวอย่างเดียวหมอลำบัดขึ้นเออหมอ
แจ็คไหมครับแจ็คแจ็ค
บ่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 เคยลอง
หมอลำบัด
ถ้าสั้นให้
เพลงไหน
พัทยาบ่เพิ่นบ่เคยลองใส่อินทุน
ให้ให้อาจารย์เราเป็นนางร้องอยู่พุ่นนะ
เอาลองแล้วพัทยาเพื่อนพอลองในลองไม่ยังแล้ว
เล่านั่น
บ่ลองอยู่นี่บ่
เราเห็นหน้าน้องอ้วนแล้วเขินเพราะว่าอันนี้เป็นหมอลำใหญ่นะ
อ่า ลองอยี่นี่ก็บอกลงไปเลยเด้
เออ
ร้อยกว่าโลผมว่าใหญ่ให้นั่นเลยเนาะพี่เบิ้มก็ตามข่อยมาติดๆด้วยกันแล้วก็ร้อยกว่า
เอาชื่นชมนี่นะตัว เอาเอาเพลงชื่นชมนี่ก็ได้เอา
อ่ะ
เพลงลำเพื่อนเอาสนะ
อนาคตนี่บ่
มันบ่
มีเกินบ่
ความดันกับเบาหวานได้นี่
ได้ตอบมาแล้วที่ว่าสิมาเอาเพลงได้ครับ
อนาคตมันธรรมดาเด้ครับ
แล้วแต่สิลองเลยครับ